Granny สี่ เกม fan-made จากค่าย Twelve Studio เกมนี้เมื่อเข้ามาเล่น ทุกคนอาจจะสงสัยว่ามีแค่ สอง ระดับให้เล่นเองเหรอ ก็คือระดับ Ghost Mode กับ Easy Mode ซึ่งนี่ก็คือข้อดีนั่นเองที่ไม่มี Medium กับ Hard เพราะจะทำให้เกมนี้ง่ายขึ้น แต่คุณเชื่อไหมว่ามันไม่ง่าย เมื่อคุณเข้าเกมมา คุณจะพบกับ intro ที่โคตรนาน นานสุดๆ แต่คุณเชื่อไหมว่าเมื่อกี้มันคือ intro จริงๆ แล้วมันก็นานด้วย แล้วจาก intro นั้นคุณจะเห็นว่าจริงๆ แล้วเกมนี้อ่ะมันควรจะมีตัวละครทั้งหมด สี่ ตัวก็คือ Granny Grandpa Slendrina แล้วก็แองเจลีนแต่จะว่าไปแล้วภาค สาม มี สาม ตัวนี่ก็จะตายหาแล้วนี่มี สี่ มึงไม่เอามาทั้งโคตรเลยล่ะ Slender Man ลีฟลูก Slendrina อย่างเงี้ยเออไม่เอามาเลยล่ะ เกมนี้นะครับ ปากบอกว่าเป็นระดับ Easy เกมอัปเดตให้มีหลายห้อง แต่บางห้องก็ยังไม่สามารถเข้าได้ ซึ่งก็ต้องรอพัฒนาต่อไปนะครับ ปากบอกเป็น Easy แต่ดูนะครับ ดูความไวของมัน ดูซิมันจะไวขนาดไหน ฟับ อุ้ย เห็นไหม มันโคตรไวเลย โอ้โห แต่คุณดูความไวมันนะครับ ดูความไวมัน อาจจะ โอ้โห ดู โอ้โห โคตรไวเลย โอ้โห เห็นไหม อันนี้ผมเล่นใน Ghost Mode นะครับ อีกอย่างหนึ่งที่เกมนี้ทำมาแล้วไม่รู้ว่าเออผิดเพี้ยนหรือเปล่านะ คือการที่คุณ Granny เนี่ยสูงกว่าเราถึงสองเท่า โอ้โห ดูสิ ดูดิ มันสูงขนาดไหน นึกว่าเปรตไอ้ชาย หรือเราจะคิดอีกมุมหนึ่งก็คือ เราอาจจะเป็นแค่เด็กตัวเล็กๆก็ได้นะครับ นี่คือระดับเดียวกับ Easy นะ ดู โอ้โห โคตรไว แล้วเสือกบอกง่าย ง่ายตรงไหนวะ ฮะ แต่เกมนี้ยังมีอะไรที่มันค่อนข้างไฮเทคก็คือลิฟต์นั่นเอง ซึ่ง Granny เกือบทุกภาคไม่มี มันก็ไม่มีอยู่แล้วนะ แถมเป็นลิฟต์อัตโนมัติเข้ามาปุ๊บไม่ต้องกดปุ่มแต่ปิดเอง แล้วสิ่งสุดท้ายที่ทำคุณผ่านก็คือ Trumber ซึ่งไอ้เจ้าเนี่ยมันก็คืออะไรไม่รู้นะครับ แต่ที่แน่ๆต้องเอามาแปะไว้ตรงนี้ แบบนี้ เห็นไหม จากนั้นคุณก็สามารถเปิดประตูนี้แล้วก็ผ่านได้เลย วับ เป็นไง ผ่านง่ายไหมล่ะ ภาคนี้นะครับเราจะได้เล่นบนหอคอยนะครับ ซึ่งไม่รู้ว่ามันมีเนื้อเรื่องเชื่อมโยงอะไรนะครับทำให้แบบคุณยายนะครับ เออเอาเอาง่ายๆก็คือทั้งโคตรเนี่ยแหละ เออ ต้องมาย้ายมาอยู่ที่นี่ ก็ไม่รู้นะครับว่าย้ายมาอยู่ที่นี่เพื่อ จากนั้นคุณก็สามารถผ่านเกมนี้ได้โดยง่ายเลย และนี่ก็คือ This is a Granny สี่